สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยเรื่องกายทิพย์กันนะคะ กายของเราเนี่ยมันมีประกอบไปด้วยอะไร อย่างที่เรามองเห็นกันนะคะ ย้อนกันที่กายหยาบเลย กายหยาบขันธ์ห้านี่นะคะ ร่างที่เราเห็นเนี่ย ความเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย คือกายหยาบนะคะ กายที่สองก็คือกายแยกที่เข้าไปดูนะคะว่ามันจะมีขันธ์ห้านะคะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ วิญญาณตัวนี้แหละค่ะ ที่มันสะสมบุญบาป แล้วก็มากำเนิด คือมีรูปลักษณ์เป็นคน หรือเป็นเปรต หรือว่าเป็นเทวดา หรือว่าเป็นพรหม หรือว่าเป็นอริยะนะคะ ก็ดูกันตรงนี้นะคะ ส่วนกายละเอียดเข้าไปอีกด้านในนะคะ คือธรรมกายนะคะ จะเข้าไปรู้เข้าไปสัมผัสได้โดยการปฏิบัติธรรม ละกายเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ วิญญาณก็ไม่ใช่ของเรา ละวิญญาณตัวนี้ไปได้ ก็จะเข้าสู่ธรรมกายนะคะ ตัวนี้แหละค่ะ ที่เขาเรียกว่าจิตเดิมแท้ จิตตัวแรกเลยอะค่ะ ของเราที่หยาดตัวมาจากอมตะธาตุอมตะธรรม แล้วทีนี้ถูกอวิชชาครอบงำเงี้ย ก็เลยทำให้หลงติดอยู่ในสังสารวัฏ จิตตัวนี้แหละค่ะ ที่จะพาเราไปเกิดที่ไหนก็ได้ หรือว่าจะกลับภูมิเดิมก็ได้ ก็คือจะเป็น memory หลักเลยอะ ที่จะสะสมอัตภาพหรือว่าอุปนิสัยเก่าๆของเราอะ พาไปเกิดที่ภพไหนภพไหนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราวางขันธ์ห้าไปแล้ว ขันธ์ห้าก็ไม่ใช่เราแล้ว ก็เหลือแต่ตัวธรรมกายตัวนี้แหละค่ะ ที่จะพาเราไปนิพพานตัวนี้นะคะ ที่เขาเรียกว่ากายธรรมกาย